ลุงช่างคะ ลุงช่างคะ ทำไมถนนคอนกรีตเสริมเหล็กอะคะ ต้องหนาเฉลี่ย สิบห้า เซนอะคะ
เออเขามีวิธีการออกแบบครับคอนกรีตเนี่ยมันทำหน้าที่สองอย่างมันเป็นตัวปิดผิวอ่าปกป้องกันน้ำป้องกันอะไรไม่ให้ซึมลงไปที่ชั้นดินเพราะตัวรับรับแรงหลักเนี่ยของถนนคือดินนะครับคอนกรีตหรือยางมะตอยเป็นตัวปิดผิวนี่หน้าที่ที่หนึ่งนะครับปิดผิวหน้าที่ที่สองของคอนกรีตก็คือถ่ายน้ำหนักจากล้อเนี่ยกระจายผ่านคอนกรีตและให้ลงไปที่ดินนะครับถ้าบางเนี่ย มันจะทำให้เกิดแรงกดมากถ้าหนามันกระจายแรงกดออกไปกว้างมันก็จะกระจายน้ำหนักได้ดีเพราะฉะนั้น มันเขาเขาก็เคยเอ่อเขาคำนวณมาแล้วแล้วก็พิสูจน์มาแล้วว่าโอเคถ้าใช้งานในในระดับอบตอย่างเงี้ยก็เริ่มต้นที่สิบห้าเซนแต่ตามบ้านเราอะสังเกตว่าเราจะใช้สิบเซนก็พอเพราะว่าระดับการจราจรความถี่อะไรต่างๆมันน้อยแต่พอเป็นถนนปุ๊บก็จะเริ่มที่สิบห้าเซนนะครับจนไปถึงทางหลวงแผ่นดินเนี่ยอาจจะยี่สิบ ยี่สิบสามเซนถ้าลุงช่างจำไม่ผิดนะครับก็มีการคำนวณออกแบบครับด้วยเหตุผลทางวิศวกรรมที่ลุงช่างบอก